เห็นเท้าไหม
เห็นค่ะ
เป็นผู้หญิงไม่มีรองเท้า คือ รองเท้าหายเปล่า <laughs> พูดเรื่อยไป ลงรถแล้วก็ขี้เกียจใส่ไง ก็คือจะมาบอกว่า จะฝากบ้านอ่ะ แบบ วี ไอ พี อ่ะ ฝากแล้วได้อะไรได้นี่ไง ได้แบบนี้ไง ได้แบบชัดๆ แจ่มๆ ยืนอยู่ชะอำเห็นมาเย็นหัวหินซอยร้อยสิบสี่นะ จะบอกให้นู่น อยู่นู่น Holiday Inn นู่น บนนู้น มองลงมา ก็ยังเห็น ใช่ไหม ไปดูนี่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 เข้าเซเว่นก็เห็น แวะกินก๋วยเตี๋ยวฝั่งนู้น ก๋วยเตี๋ยวซีเจนะซีเจอร่อยมากขอบอกนั่งกินก๋วยเตี๋ยวมองไปนี้ก็เห็น เออ คุ้มแล้วคุ้มอีก ลูกค้าประทับใจป้ายประทับใจรถ ได้ลูกค้ามากมายมาเพราะชอบรถอยู่มากเลย ซื้อบ้านเฉยเลย อยากฝากปะล่ะ อยากมีป้ายแบบนี้ปะล่ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ ว่า บาย